สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทางวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมทาง YouTube ซี ยู Radio ค่ะ วันนี้ดิฉันนวพร บุศยสุนทรกับท่านอาจารย์สุเทพ พงษ์พิทักษ์นะคะ ก็จะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ เราจะมาคุยกับท่านผู้ฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาภาษีอากรเกี่ยวกับรถยนต์ค่ะ พบกับท่านอาจารย์สุเทพเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมที่กำลังดู YouTube อยู่นะคะ ท่านอาจารย์สุเทพ พงษ์พิทักษ์ท่านก็เป็น เอ่อ สรรพากรนะคะ เอ่อ ตอนนี้ท่านเกษียณแล้วนะคะ และถ้าหากว่าท่านสนใจติดตามอาจารย์ของอาจารย์ได้ใน Facebook ค่ะ สุเทพ พงษ์พิทักษ์นะคะ อาจารย์คะวันนี้จะมาคุยกันเรื่องของปัญหาภาษีอากรเกี่ยวกับรถยนต์ อาจารย์บอกมันมีปัญหาเยอะเลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่ตอนซื้อ
ครับผม
ตอนใช้ ตอนขายใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่
แล้วปัญหาเหล่านี้เนี่ยค่ะ มันก็เกิดขึ้นถ้าเราไม่ระมัดระวังอาจจะทำผิดได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ อย่างนั้นเราเริ่มตั้งแต่ซื้อเลยดีไหมคะ
ครับนะฮะเราทบทวนเรื่องของรถยนต์กันอีกนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ในทางภาษีเนี่ยเขามองรถยนต์เป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มแรกรถยนต์นั่ง
ค่ะ
หรือรถยนต์โดยสารที่มีที่นั่งไม่เกินสิบคนตามกฎหมายว่าด้วยพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิต
อา
ครับซึ่งเป็นกลุ่มที่มีข้อจำกัด
ค่ะ
นั้นการใช้เนี่ยเหตุผลที่เขาจำกัดก็เพราะว่าประเทศนี้ยังเป็นประเทศที่ยังไม่พัฒนาเต็มที่
<chuckles>
กับสองนะครับรถยนต์ประเภทนี้นั้นเกี่ยวข้องกับการใช้ส่วนบุคคลมากครับ
อืม
ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้เพื่อกิจการหรือใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวเวลาไหน
เออ
ทั่วโลกเขาก็มีข้อกำหนดในลักษณะคล้ายๆกันในส่วนของภาษีซื้อครับอาจารย์ครับเฉพาะภาษีซื้อนะฮะ
ค่ะ อืม อือฮึ
ส่วนที่ลิมิตไม่เกินล้านเนี่ยมีเฉพาะในประเทศไทย
อ๋อ เออ เหรอคะ?
ตอนแรกตอนแรกเริ่มที่ห้าแสนครับเพราะว่าที่ประเทศนี้ยากจนนะรถคันนึงไม่เกินห้าแสนก็พอแล้วต่อมาขยับเป็นล้านหนึ่งจนถึงทุกวันนี้นะฮะตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ค่ะ ค่ะ
จนถึงปัจจุบันสามสิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้โฮรถยนต์ราคาขึ้นอีก
รถยนต์ยังได้ล้านเดียว
ค่ะ ราคารถยนต์ขึ้นไปเยอะ
ใช่ครับ
น่าจะขึ้นเป็น สองล้าน ได้แล้วนะคะ <chuckles>
<laughs> ประมาณนั้นนะ
ค่ะ
ครับทีนี้เราก็มาดูว่าตอนซื้อเนี่ยครับถ้าซื้อเป็นเงินสดก็จบปัญหาครับนะ
ค่ะ
ครับซื้อเป็นเงินสดก็ลงบัญชีไปตามนั้นทีนี้ก็ไปพันกับตรงภาษีซื้อนะ ครับถ้ารถยนต์ที่ซื้อมาเป็นรถยนต์นั่งนะ ครับแล้วใช้ในระบบแวตภาษีซื้อเคลมไม่ได้นี่ก็กลายเป็นต้นทุนรถยนต์นั่งทั้งคัน
ค่ะ ค่ะอ๋อ
รวมทั้งรถยนต์โดยสารที่มีที่นั่งไม่เกินสิบคนด้วยครับนะ
ค่ะ
ครับไม่ว่าท่านจะซื้อมาในราคาเท่าไหร่ครับอย่างนะรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยครับนะรถโดยสารไม่เกินสิบคนนะหรือรถยนต์นั่งไม่เกินเจ็ดที่นั่งเนี่ยนะซื้อมาที่ราคาสองล้าน
ค่ะ อะฮะ
ภาษีซื้อที่หนึ่งแสนสี่หมื่นครับในทางบัญชีต้องบันทึกรวมเป็นต้นทุนทั้งหมดครับ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น
ค่ะ
ทีนี้
แล้วก็
ในในทางภาษีครับในทางภาษีเนี่ยนะฮะในทางบัญชีก็ตัดค่าเสื่อมราคาเต็มมูลค่านะหรือหักด้วยค่าซากก็ว่ากันไปนะตรงจุดนี้ก็เป็นความแตกต่างอีกเหมือนกันนะอาจารย์นะเพราะว่าค่าซากของสรรพากรกับค่าซากของทางบัญชีต่างกันนะบัญชีเอาค่าซากมาหักก่อนคิดค่าเสื่อมราคา
ค่ะเชิญ ค่ะ อืม บัญชี อ้าวก็ ใช่ ค่ะ
ภาษีเนี่ยค่าซากอยู่รอบบัญชีสุดท้ายก็คิดจากมูลค่าทั้งจำนวนครับนะ
เออ ค่ะ
เช่นทรัพย์สินราคาหนึ่งล้านบาทครับอาจารย์มองว่าค่าซากมีเท่าไหร่ครับ
หนึ่งล้าน บาท ใช้ ห้า ปีใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ
เออ สี่แสน ค่ะ
ค่าซากสี่แสนอาจารย์ก็ในทางบัญชีก็เอาสี่แสนไปหักจากล้านเหลือหกแสนตัดค่าเสื่อมราคาห้าปี
ค่ะ
แต่ภาษีบอกว่าเอาหนึ่งล้านมาคิดค่าเสื่อมราคาในปีที่หนึ่งสองสามได้ปีละสองแสนสองแสนหมดแล้วครับหกแสนนั้นปีที่สี่ที่ห้าตัดค่าเสื่อมราคาทางภาษีไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าสี่แสนไปเป็นค่าซาก
ค่ะ
เขาก็เลยให้เหลือค่าซากทางภาษีบาทเดียวก็ได้แต่บัญชีเขาไม่ยอมนะบัญชีบอกเอ้ยเรื่องอะไรเหลือบาทหนึ่ง
อืม ค่ะ
ทรัพย์สินก็ด้อยค่าไปเยอะสิ
อะฮะ
ครับแต่ภาษีก็ไม่ได้คิดแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นในทางบัญชีถ้าบอกว่าค่าซากเหลือสี่แสนอย่างที่ท่านอาจารย์กล่าวเนี่ยนะให้ตัดออกไปเลยเราไปคิดค่าเสื่อมราคามันก็จึงไม่เท่ากันนี่ก็จะเป็นปัญหา
อาจารย์ขา แล้วทางบัญชีไม่ประมาณอย่างนั้น ประมาณ หนึ่ง บาทได้ไหมคะ? ก็ได้อยู่แล้วนี่คะ
ได้แต่ว่านะทางมาตรฐานบัญชีเขาบอกว่ามูลค่านี้ไม่ไม่ valid นะฮะไม่
อือฮึ
เรียกว่าไม่เหมาะสม
ค่ะ
ครับนะไม่มีเหตุอันสมควรที่จะเพราะมูลค่าหนึ่งบาทมันเป็นไปไม่ได้รถยนต์คันนึงจะให้เหลือหนึ่งบาท
อือฮึ
ตลาดยังเศษเหล็กยังใช้ไม่ได้เลยอาจารย์
ค่ะ
ค่าเศษเหล็กก็ไปเข้าไปเท่าไหร่
โอ๊ย อย่างงี้มันก็จะมีความต่างกันในตัวเลขค่าเสื่อมราคาในทางบัญชีกับในทางภาษี
ใช่ครับ
ค่ะ
ด้วยนะถ้าคิดให้ลึกๆกันนะฮะนะครับถ้าคิดลึกๆมากๆนี่ก็จะแตกต่างกันไป
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้นะฮะมาถึงรถยนต์นั่งเนี่ยกฎหมายก็ limit อีกครับว่าไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะฮะ ตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นต้นมาจน จบจนปัจจุบันจากเดิมแค่เพียง ห้าแสน ครับขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งล้านบาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะ จากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ขยับมานะ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เนี่ยก็ที่ หนึ่งล้านบาทก็คงที่มานานมากแล้วครับความจริงสรรพากรก็คิดอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้จังหวะเวลาที่จะ เปลี่ยนแปลงหรืออย่างไรครับ ก็เท่าที่ผมเคยได้ยินได้ฟังก็เขาก็นักวิชาการเขาก็เสนอเหมือนกันแต่ว่าดูว่ายังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมจ้ะ
อา ค่ะ
ครับ
มันก็จะต้องมีความต่างอีก
นั่นก็คือ นะฮะนั่นก็คือเรื่องของการซื้อมานะซื้อเงินสด
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเช่าซื้อเนี่ยนะฮะ ครับเราได้เคยพูดกันไปบ้างแล้วนะอาจารย์นะนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเช่าซื้อเนี่ยครับรถยนต์นั่งนะเช่าซื้อ ครับในการบันทึกบัญชีก็บันทึกตามราคาเงินสดเลยครับ ซึ่งสอดคล้องกับด้านผู้ขายครับผู้ขายก็รับรู้ตาม กำไรขั้นต้นสำหรับราคาเงินสด ส่วนที่เหลือก็เป็นดอกผลนะฮะรับรู้ตามงวดที่ถึงกำหนดเวลาชำระ ทางด้านผู้ซื้อถือปฏิบัติเช่นเดียวกันแต่ภาษีไม่เห็นด้วย ภาษีแตกต่าง
อืม
ภาษีบอกว่าดอกเบี้ยเช่าซื้อให้นำมารวมเป็นต้นทุน
ค่ะ เอาดอกเบี้ยที่เราจะต้องผ่อน สี่ ปี ห้า ปีเนี่ยนะคะ เอามาบวกไปเป็นต้นทุนของรถยนต์
ครับ ใช่ครับใช่
จริง ๆ มันก็ถูกต้องนะอาจารย์ เพราะว่าเราก็ซื้อรถมา ก็ต้องจ่ายตัวนี้เป็นต้นทุนนี่คะ แต่เป็นต้นทุนที่
แต่ว่าบัญชี
ค่ะ แต่เป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นหลังจากการได้ทรัพย์สินมา
นั่นแหละฮะบัญชีบอกว่าทรัพย์สินพร้อมใช้งานไปแล้วนะฮะนี่ดอกเบี้ยภายหลังนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ภาษีบอกเช่าซื้อมันหมายถึงซื้อทั้งคันกรรมสิทธิ์ยังไม่โอน
อ๋อ
เขามองอย่างนี้กรรมสิทธิ์โอนเมื่อไหร่คุณได้รถมาทั้งคันตอนนั้นเรื่องดอกเบี้ยเช่าซื้อก็เลยต้องเป็นต้นทุนทั้งหมดนั่นคือแนวคิดสรรพากร
ค่ะ อ้อ ค่ะ
ก็เลยมองแตกต่างกัน
อือฮึ อาจารย์คะ
นั้น
ส ส ส สรรพากรเรียนบัญชีด้วยเนี่ย สรรพากรจะคิดแบบบัญชี
เรียน ไม่คิดนะเพราะนี่คือนักบัญชีเลยฮะสรรพากรที่เป็นนักบัญชีเอามาคิดนะไม่ใช่นักกฎหมายครับนะสรรพากรที่เป็นนักบัญชีคิดแบบนี้
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะฮะในทางภาษีเนี่ยเมื่อรวมดอกเบี้ยเช่าซื้อมาเป็นต้นทุนแล้วคิดค่าเสื่อมราคาครับ
ค่ะ
ผลมันก็เลยแตกต่างครับเช่นเช่าซื้อสามปีนะฮะ
ค่ะ
ค่าเสื่อมราคาคิดห้าปีสมมุตินะฮะอาจารย์นะปัญหา
ค่ะ
นั้นในทางบัญชีเนี่ยครับถ้าซื้อทรัพย์สินทั่วไปที่ไม่ได้ลิมิตที่หนึ่งล้านบาทครับ นะบัญชีจะต้องเอาค่าเสื่อมราคาของราคาเงินสดบวกดอกผล ในดอกเบี้ยสามปีนะฮะแต่ละปีได้เท่าไหร่ ก็มาเทียบกับค่าเสื่อมราคาทรัพย์สินในทางภาษีนะฮะที่เอาดอกเบี้ยมาเป็นต้นทุน ครับ นะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าทางบัญชีสูงกว่าอาจารย์เข้าใจไหมฮะ
เดี๋ยว ไม่ไม่ไม่ทันค่ะ
ทางบัญชีเนี่ยเอาดอกเบี้ยเอาเอาเอาค่าเสื่อมราคา
เดี๋ยวท่านผู้ฟังท่านผู้ชมกำลังคิดตามค่ะ ค่ะ
เอาค่าเสื่อมราคาเงินสด บวกค่าเช่าซื้อเป็นงวดงวดเนี่ยฮะในแต่ละปี
ค่า ส
นะค่าเสื่อมราคาจากราคาเงินสดครับจากราคาเงินสด
ค่าเสื่อมราคาเงินสด ค่ะ
ต้นทุนซื้อเนี่ยใช้เงินสดลงบัญชีก็คิดค่าเสื่อมราคาจากราคาเงินสดถูกไหมฮะ
ราคาเงินสดค่ะ
นั้นก็จะมีดอกผลดอกเบี้ยเช่าซื้อเป็นรายปีรายเดือนนะฮะ
ค่ะ
กับของปีนั้นได้เท่าไหร่ก็จับรวมกัน มาเทียบกับค่าเสื่อมราคาทางภาษีซึ่งนะใช้ราคาต้นทุนบวกกับดอกเบี้ยนะ
ทั้งหมด
ทั้งหมดครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะฮะค่าเสื่อมราคาทางภาษีจะสูงกว่า ค่าเสื่อมราคาทางบัญชีแต่เมื่อบวกดอกผลเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะนะต่ำกว่าส่วนที่ต่ำกว่านั้นเป็นรายจ่ายต้องห้าม หมายความว่าทางภาษีได้น้อยกว่าเป็นรายจ่ายต้องห้ามทันที
ทางภาษีได้น้อยกว่าเป็นรายจ่ายต้องห้ามค่ะ อ่า อาจารย์คะ ถ้ายกเป็นตัวอย่างตัวเลขจะไหวไหมคะเนี่ย ไม่ได้ใช่ไหมเพราะ
ได้ได้ครับนะฮะสมมุติว่านะ
ค่ะ
เช่าซื้อทรัพย์สินทั่วไปนะที่ไม่ใช่รถยนต์เนี่ยนะฮะเอาเอาเอาทรัพย์สินทั่วไปก่อนก็ได้นะหรือรถกระบะ
ค่ะ ค่ะ
สองประตูก็ได้ครับอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์ซื้อรถกระบะสองประตูมานะโดยการเช่าซื้อนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งล้านบาท
ค่ะ
นี่คือราคาเงินสดนะฮะหนึ่งล้านบาท ก็คิดค่าเสื่อมราคาไปเลยครับนะ หนึ่งล้านบาทก็ห้าปีนะ
ก็ปีละ
ปีละสองแสน
สองแสน ค่ะ
ครับผมทีนี้ดอกผลเนี่ยอาจารย์จ่ายเดือนเท่าไหร่ครับ ดอกเบี้ยเช่าซื้อสมมุติว่าเดือนละห้าพันแล้วกัน
เอ่อ อา ๆ ค่ะ
นะห้าพันเนี่ยอาจารย์จ่ายไปกี่ปี นะปีละหกหมื่นนะเลสเซสามปี สมมุติเท่ากันหมดนะสามปีหกสามสิบแปด
ค่ะ อาค่ะ ๆ
นะต้นทุนทางภาษีจะเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น
เดือน เดือนละ ห้าพัน ใช่ไหมคะ สิบสองห้าหก
สิบสองห้าสิบหกหมื่น
หกหมื่นค่ะ
นะ
ค่ะ
สามปีก็จะเป็นแสนแปด
ค่ะ
นั้นทางบัญชีเนี่ยนะฮะเราคิดค่าเสื่อมราคาสองแสนบวกกับหกหมื่นก็รวมเป็นสองแสนหกถูกไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ภาษีเนี่ยเอาหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเนี่ยมาคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ นะสอง สองแสนสามหมื่นหกพัน นะระหว่าง
ค่ะ
สองแสนหก กับ สองแสนสามหมื่นหก เนี่ยนะทางภาษีน้อยกว่า
ค่ะ สองหมื่นสี่ ค่ะ ต่างกัน สองหมื่นสี่
ใช่ครับ สองหมื่นสี่ นั้นบวกกลับครับ
อ๋อ เพราะเราตัดค่าเสื่อมไปเยอะเกินกว่าที่สรรพากรให้
ใช่
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะอาจารย์
ครับ ทีนี้นี่คือสามปีเท่านั้นถูกไหมอาจารย์
ค่ะ
นะพอปีที่สี่ครับ
แต่ทางบัญชีคิดค่าเสื่อม ห้า ปีอะ
ใช่จะพอปีที่สี่ครับอาจารย์ฮะพอปีที่สี่เนี่ยบัญชีมีค่าเสื่อมราคาสองแสนนะฮะแต่ภาษีมีค่าเสื่อมราคา สองแสนสามหมื่นหกพัน
อ๋อ
นั้นภาษีมากกว่าเนี่ย
เยอะ ค่ะ
ก็หักเป็นรายจ่ายได้ สองแสนสามหมื่นหกพัน
อ๋อ ค่ะ
นี่เป็นความแตกต่างชั่วคราวเท่านั้นเองอาจารย์ฮะ
ค่ะ
จึงบอกว่าเอ๊ะคุณจะคิดอย่างนี้ให้ยุ่งยากทำไม ในเมื่อมันเป็นแค่ความแตกต่างชั่วคราวนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับทำให้ปวดหัวไปเปล่าๆนะไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลยนะต้นทุนทางบัญชีมันเพิ่มขึ้นต่างหากนะทีนี้ถ้าเป็นรถยนต์นั่งมันก็เลยกลายเป็นประเด็นอาจารย์
อืม ใช่ค่ะ
รถยนต์นั่งถ้าเกินหนึ่งล้านปุ๊บเนี่ยนะครับนะบัญชีเนี่ยสมมุติว่าซื้อมาสองล้านดอกผลอีกปีละแสนสามปีสองแสนสามสองล้านสามนะอาจารย์นะสมผมสมมุติอย่างนั้นแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
นะ
ๆเป็นตัวเลขสมมุติค่ะ
สองล้านนะฮะ ครับนะดอกผลปีละแสนรวมสามปีก็สามแสนนะฮะดังนั้นในทางบัญชีเนี่ยเราคิดค่าเสื่อมราคานะฮะสองล้านที่ห้าปีนะฮะก็เท่ากับปีละห้าแสน
ค่ะ ก็ปีละ ส ปีละสี่แสน
ปีละสี่แสนปีละสี่แสน
สี่แสนค่ะ
ปีละสี่แสนบวกดอกผลอีกปีละแสนนะ
ค่ะ
นะก็ได้เท่ากับห้าแสนมาดูทางภาษีครับทางภาษีบอกรถยนต์นั่งเหรอให้ตัดค่าเสื่อมราคาแค่ล้านเดียวก็คือให้แค่ปีละนะ
หนึ่งล้าน
สองหนึ่งล้านก็คือปีละสองแสนหนึ่งล้านหารห้า
แล้วดอกผลไม่ต้องเอามาคิดเหรอคะอาจารย์ดอก
ไม่ต้องนะมันเกินล้านไปแล้วอาจารย์ฮะ
อ๋อ ค่ะ
เกินหนึ่งล้านไปแล้วก็เลยตัดแค่เพียงสองแสน
ค่ะ
คือเอาไปรวมเป็นต้นทุนแต่คิดค่าเสื่อมราคาได้ล้านเดียวไอ้จังหวะนี้ฮะคือความยากนะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าจะงงก็คือตรงนี้อ้าวแล้วดอกผลไปไหนล่ะก็มันเกินล้านไปแล้วก็เลยให้ตัดค่าเสื่อมราคาเพียงล้านเดียว
คำว่า หนึ่งล้าน นี่รวมดอกผล รวมทุกอย่างก็ถือว่าดอกผลรวมเป็นต้นทุนของรถยนต์
ด้วย ถูกต้องครับภาษีซื้อด้วยครับอาจารย์ฮะ
อืม ค่ะ
ครับรวมภาษีซื้อด้วย
อืม โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่านะถ้าราคาเมื่อกี้ค่าเสื่อมราคาทางภาษีจะสูงไปนะสามแสนบาทบวกกลับครับ
ห้าแสน ใช่ค่ะ ค่าเสื่อมราคาทางบัญชีสูงไปค่ะ สูง สูง ค ทางบัญชีห้า
สี่แสนบวกหนึ่งแสนนะ
ค่ะ
ทางบัญชีได้ห้าแสนภาษีแค่เพียงสองแสน
ค่ะ
ครับ
ต่างกันอยู่ สามแสน อันนี้ต้องบวกกลับ
ครับ บวกกลับครับสามแสนสามปีฮะ
อือฮึ
พอปีที่สี่เนี่ยนะฮะก็เหลือสี่แสนเพราะหนึ่งแสนไม่มีแล้ว
ค่ะ
นะหนึ่งแสนไม่มีแล้วภาษีก็สองแสนก็บวกกลับปีละสองแสน
อืม ก็ยังต้องบวกกลับอยู่ดี
บวกกลับเพราะว่าบัญชีก็ตัดค่าเสื่อมราคาสูงนะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
อันนี้สมมติฐานคือคิดจากต้นทุนเท่ากันนะอาจารย์ฮะ
ใช่ค่ะค่ะ
ถ้ามีดีเทลที่รายละเอียดเป็นค่าซากอะไรอีกก็จะแตกต่างกันออกไปอีกครับ
ใช่ค่ะ อันนี้แค่ตัวอย่างให้ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางวิทยุเนี่ยนะคะ อาจจะแบบ โอ้ บางทีนึกตัวเลขยาก ก็เอา เอาง่าย ๆ แค่นี้โดยหลักการค่ะท่าน
ใช่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็น
อันนี้ เชิญ
leasing บ้างนะนะฮะถ้าเป็น leasing นะฮะบัญชีคิดเหมือนเช่าซื้อเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะบัญชีคิดเหมือนเช่าซื้อภาษีบอกว่าอ๋อถ้าเป็นรถยนต์นั่งเหรอนะฮะ leasing ก็คือค่าเช่าอย่างหนึ่งให้ตัดเป็นรายจ่ายได้ปีละสามเดือนละ สามหมื่นหกพัน บาท
ค่ะ
นะบริษัทจ่ายค่า leasing เดือนหนึ่งเท่าไหร่ก็ตามนะ ครับภาษีจะเป็นรายจ่ายได้แค่เพียง สามหมื่นหกพัน ส่วนที่เกินเป็นรายจ่ายต้องห้ามเหมือนกัน
อืม
ส่วนที่เกินก็จะเป็นนะ
เพราะฉะนั้นในทาง ในทางบัญชีจ่ายเงินไปค่าเช่าเท่าไรก็จ่ายไป ก็ถือว่าเราจ่ายค่าเช่าเพียงแต่ว่าในทางภาษีได้แค่
ก็ตัดเป็น นะ
สามหมื่นหกพัน
ครับนะทีนี้
ค่ะ
นะบัญชีเนี่ยก็เอามา คิดในรูปค่าเสื่อมราคา
ใช่ค่ะ
กับบวกดอกผลนะถ้าสมมุติว่านะ leasing นะฮะ ครับนะเราก็บันทึกราคาเงินสด สองแสน บวกกับส่วนที่เกินกว่าก็เช่นปีละแสนเป็นสาม
ค่ะ
สองล้านสามเมื่อกี้นะอาจารย์
ค่ะ ๆ
สมมุติเป็นตัวเลขเดียวกันแต่ค่าผ่อนเท่าไหร่เป็นอีกเรื่องนึงฮะ
ค่ะ
นะถ้าเป็นค่าผ่อนผมไม่แน่ใจว่าเดือนหนึ่งจะเป็นสักเท่าไหร่ ทั้งหมดสามปี
ไม่เคยซื้อรถแพงเลยนึกไม่ออกค่ะ อาจารย์ <laughs>
สมมติว่าเดือนหนึ่งนะฮะสามปีใช่ไหมฮะ สามนะ ก็เท่ากับประมาณแปดแสนครับสามสิบสองเจ็ด ประมาณ เจ็ดหมื่นนะจ๊ะนะสมมุติก็แล้วกันนะ
สมมุติค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าจ่ายเดือนละเจ็ดหมื่น แต่ภาษีให้แค่เพียง สามหมื่นหกพัน นี่รวมแวตแล้วนะฮะอาจารย์เจ็ดหมื่น
ค่ะ
รวมแวตนะ ภาษีให้หักเป็นรายจ่ายแค่เพียง สามหมื่นหกพัน เพราะฉะนั้นก็จะมีรายจ่ายต้องห้ามอีกนะ
สะ สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่พัน ต่อเดือนนะอาจารย์นะต่อเดือน
ค่ะ อ๋อ ก็ต้องบวกกลับ
กลับครับนะเอา สามหมื่นสี่พัน คูณสิบสอง บวกกลับไปครับนะ
อือฮึ
นี่คือนะทีนี้รถยนต์นั่งเนี่ยปีสุดท้ายเนี่ยเราเลือก ทำเป็น finance lease ก็คือเลือกซื้อได้นะจ๊ะนะ
ใช่ค่ะ
ครับนะเลือกซื้อเศษซากมา ก็จะตัดค่าเสื่อมราคาได้อีกล้านหนึ่งนะจ๊ะนะ
แล้วจะลงบัญชีด้วยมูลค่าตัวไหนล่ะคะอาจารย์
ก็ตั้งแต่แรกแล้วฮะสมมุติว่าอาจารย์เลือกซื้อที่ราคาเท่าไหร่ มันก็จะรวมเข้าไปในสองล้าน
อืม
ครับมันอยู่ในสองล้านแล้ว
อ๋อ ค่ะ ก็เพิ่มเข้าไปอีก
ก็ก็กลายเป็น ก็หมายความว่าในสุดท้ายภาษียังขัดตัดค่าเสื่อมราคาจากมูลค่าที่เลือกซื้อ
ค่ะ
ในทางภาษีได้อีกครับเพราะตอนสุดท้ายยังเป็นค่าเสื่อมราคาห้าปี
อ๋อตัดได้อีกห้าปี
ไม่เกินหนึ่งล้านบาทครับอาจารย์
ค่ะ อืม
มันอยู่ที่ค่าซากอาจารย์ตกลงซื้อกันเท่าไหร่
ดังนั้นทราบถ้าซื้อมา แปดแสน ถ้าซื้อมา แปดแสน เงี้ยค่ะ ก็ ก็บันทึก แปดแสน
ใช่ครับหมายถึงทางภาษีเท่านั้นฮะบัญชีจบไปแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ๆ ใช่ค่ะใช่
เพราะบัญชีบันทึกเป็นทรัพย์สินไปแล้ว
เกือบลืมไปค่ะ เกือบลืมไปค่ะจะมาตัดค่าเสื่อมทางบัญชีอีก
ครับ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วครับ
เพราะบัญชีตัดไว้เต็มแล้ว
ใช่
แต่ในทางภาษียังไม่เคยตัดค่าเสื่อมเลย
ถูกต้องตัดแต่ค่าค่าเช่า
นะคะ อืม ค่ะ
ทีนี้ตอนซื้อรถยนต์เนี่ยนะ ถ้าซื้อรถยนต์นั่งมาใช้นะฮะ เอ่อถ้าครบห้าปีแล้วขายเนี่ยส่วนที่เกินกว่านะ
ค่ะ
หนึ่งนะหนึ่งล้านบาทก็จะเป็นกำไรทั้งสิ้นอาจารย์
อันนี้ทางภาษีใช่ไหมคะอาจารย์?
ทางภาษีครับนะในทางบัญชีกำไรก็เท่าไหร่ก็ว่ากันตามกำไรนะอาจารย์
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แต่ทางภาษีถ้า นะ ราคาเกินหนึ่งล้านบาทครับ ส่วนที่เกินหนึ่งล้านบาทจะเป็นกำไรทางภาษีหมด
อืม
สมมุติว่าบริษัทซื้อรถยนต์มา
ค่ะ
ราคานะฮะห้าล้านบาทนะสมมุตินะฮะ
เมื่อ ค่ะ
ตัดค่าเสื่อมราคาแล้วเนี่ยจะเหลือค่าซาก let's say ล้านหนึ่งสมมุติ
ค่ะ
มันก็เอาไปขายครับนะปรากฏว่าขายได้ล้านห้าบัญชีก็จะกำไรห้าแสนถูกไหมครับ
อะฮะ
แต่ภาษีบอกว่าไม่ใช่นะฮะ ไอ้ล้านห้านะคือ นะ ยอดขายของ ส่วนที่เกินหนึ่งล้านบาทไปแล้ว ซึ่งไม่มีไม่มีต้นทุน
อ๋อ ค่ะ
ก็คือกำไรทางภาษีล้านห้าเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
อาจารย์เห็นตัวเลขเข้าใจนะครับ
หมายความว่า ถ้าเป็นในทางบัญชีนะคะ กำไรเท่าไร เอ่อ เดี๋ยวนะคะ เราขายได้ล้าน
บัญชีเนี่ยเราบอกว่าเรามีต้นทุนเหลือหนึ่งล้านบาทนะค่าซากสมมติ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราขายไปล้านห้าสมมติ
ค่ะ เราก็จะมีกำไร ห้าแสน
กำไรห้าแสนทางบัญชีแต่ภาษีบอกไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
ต้นทุนนี้คือต้นทุนส่วนที่เกินหนึ่งล้านบาทตัดค่าเสื่อมราคาไม่ได้ไอ้ล้านตรงที่เห็นเนี่ยนะเป็นต้นทุนส่วนที่เกินล้านแล้วนะฮะ เพราะเราซื้อมาตั้งห้าล้านนะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ เราตัดค่าเสื่อมไปแล้ว ล้านหนึ่ง ก็จบไปแล้ว
เราตัดค่าเสื่อมราคาไปสี่ล้านนะ
อา ไม่ค่ะ ทางภาษีอะค่ะภาษีตัดไป
ทางบัญชีอ่ะใช่ทางภาษีค่าเสื่อมราคาเกินล้านบาทเพราะฉะนั้นต้นทุนทางบัญชีที่เหลือหนึ่งล้านบาทเนี่ยเป็นต้นทุนสุดที่เกินหนึ่งล้านบาท
อะฮะ
เพราะฉะนั้นขายได้ล้านห้าภาษีคือกำไรทั้งก้อนล้านห้าเลย
อ๋อ
ครับผมนั่นแหละครับความยุ่งยากที่เกิดขึ้นเวลาคิดนะยังมีแวตเข้ามาผมผสมแบ่งปนอีกอาจารย์
อืม ค่ะ อาจารย์คะ เหลือประมาณ สอง นาทีแล้วค่ะ <chuckles>
ครับนั้นถ้าหากว่าทีนี้ถ้ารถคันเมื่อกี้อาจารย์ฮะใช้ไปสามปีนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเอาไปขาย
เราไปขายมันก็จะมีต้นทุนส่วนที่เหลือนะฮะอีกสี่แสนบาทครับนะ
ค่ะ อืม
ยอดขายมีนะถ้าบัญชีไม่ทราบมีเท่าไหร่ครับแต่ภาษีให้หักต้นทุนแค่สี่แสนบาทบัญชีจะมีต้นทุนเท่าไหร่ไม่รู้นะก็ว่าไปทางบัญชีแต่ภาษียอมให้ตัดค่าเสื่อมราคาจากมูลค่าที่ไม่เกินล้านบาทที่เหลืออีกสี่แสน
ไม่รู้ค่ะ ค่ะ ใช่ เพราะมันเหลือตามอายุ
ใช่
ใช้งานที่เหลืออีก สอง ปีเท่านั้นเอง
ถูกต้องครับ
นะคะ แล้วก็ราคาเหมือนกับราคาในบัญชีก็จะเหลือแค่ สี่แสน ที่ยังไม่ได้ตัดค่าเสื่อม
ถูกครับทางภาษีนะเฉพาะทางภาษี
ค่ะนะคะ งั้นถ้าคุณขายได้ หกแสน ก็ถือว่ากำไร สองแสน
เออคงจะมากกว่านั้นอาจารย์เพราะว่ารถสามปีเว้นแต่ว่าเป็นรถชนหรืออะไรก็ว่ากันไป
<chuckles> ใช่ค่ะ <chuckles>
นะนะ
ค่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างว่าถ้าขายเกิน สี่แสน ก็ส่วนที่ต่างนั้นก็คือกำไร
ถูกต้อง ถูกต้อง
ค่ะ
นะฮะ
โอ้โฮ ค่อนข้างคิดละเอียดนะคะอาจารย์ เรื่องพวกนี้นักบัญชีต้องระมัดระวังอย่างดีเลยนะคะ
นิดนึงถ้ามีเวลาครับอาจารย์ครับนะฮะ
หนึ่งนาทีค่ะ
ครับถ้ารถคันนี้เกิดแล้วมันหายขึ้นมา
ค่ะ
บริษัทประกันก็ก็เคลมเคลมจ่ายค่าสินไหมทดแทนนะ
ค่ะ
ครับบริษัทเนี่ยต้องโอนทะเบียนให้เขานะว่ารถหาย
ค่ะ
ถือว่านะค่าสินไหมทดแทนคือราคาขายทั้งคันต้องเสียแวต
โอ้โฮ
นะอันนี้คือรถหายนะฮะผมขออนุญาตต่อเลยนะ
รถ รถ ค่ะ ๆ เชิญค่ะ
ครับถ้าเป็นรถอุบัติเหตุครับนะฮะนะสมมุติว่าได้ค่าสินไหมทดแทนมาสองล้านบาท
ค่ะ
ตีราคาค่าซากได้ห้าหมื่นนะ
ค่ะ
แล้วโอนทะเบียนโอนซากให้เขาห้าหมื่นนี่เป็นราคาที่ต้องเสียแวตครับ
อืม
ครับนะปัญหาโดยสรุปก็จะประมาณนี้ครับอาจารย์ครับ
ได้ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของรถยนต์นั่งเนี่ย โอ้โฮ ภาษีเกี่ยวข้องเยอะ ตั้งแต่ซื้อ ตั้งแต่ใช้ แล้วจนกระทั่งขาย หรือมีการหาย แล้วก็อุบัติเหตุ ท่านผู้ฟังที่ยังฟังไม่ทันนะคะ เข้าไปฟัง ไปดูในยูทูบของเราค่ะ ซี ยู Radio นะคะ แล้วก็ลองทบทวนดูอีกทีนะคะ ตอนนี้เวลาของ เอ่อ เวลาของรายการ เอ่อ นิดหนึ่งค่ะอาจารย์ค่ะ อาจารย์จะเสริมอะไรได้อีกสัก หนึ่ง นาทีได้ค่ะ
อ๋อครับนะฮะก็อย่างที่กล่าวแล้วทั้งหมดเนี่ยนะท่านจะต้องแยกนะหลักเกณฑ์ทางบัญชีและทางภาษีให้ชัดเจนเพราะนี่คือถือเป็นความแตกต่าง
ค่ะ
ครับนะความแตกต่างตรงนี้เรามองเป็นความแตกต่าง ถาวรเลยอาจารย์
อืม
นะเพราะว่าบัญชีไม่ให้บัญชีเป็นรายจ่ายแต่ภาษีไม่ให้เป็นรายจ่ายเรียกว่าเป็นความแตกต่างถาวร
ค่ะ ซึ่งเราก็ภาวนาว่าขอให้มันมีความแตกต่างที่มัน มันใกล้เคียงกัน เอ่อ สักทีนะคะ นักบัญชีจะได้ไม่สับสน
ครับ
ผู้ประกอบการก็จะได้ไม่สับสนนะคะก็วันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านอาจารย์สุเทพ
ใช่ ครับ
พงษ์พิทักษ์เป็นอย่างสูงค่ะ วันนี้มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของภาษีรถยนต์นางภาษีปัญหาภาษีนะคะ เอ่อ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคะ เวลาหมดแล้วล่ะค่ะ นวพร บุศยสุนทรกับท่านอาจารย์สุเทพ พงษ์พิทักษ์ต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ